แม่ชมสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สามีเหรออ๋อพี่ใจดีใจดี
ใช่ค่ะ ใช่ ไม่ได้เจอ อ๋อ ป๊อปหมันหนูไปแอบ ยืนมองหนูสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นคนสวยเนาะ
ต้องเป็นเป็นคนเป็นคนสวยอยู่แล้ว แต่ว่าวันนั้นน้องเกลแบบยืนบนเวทีแบบว่าจะไปเปิดกระโปรง
อ่า
Pop Mart ใช่ไหม
จะเปิดกระโปรงมอลลี่
เออบอลลี่เออใช่ใช่หนูพูดไปนะ
ค่ะ
ใช่หนูเห็นแบบไปล้วงข้างหน้าหนูยืนหน้าเวทีเลยแต่แม่ไม่เห็น
อ๋อคุณไปเหรอวันนั้นน่ะ
ก็ยังทักน้าพลอยเลย
เขาเป็นหนึ่งในเน็ตไอ
อ๋อเป็นหนึ่ง
เอ
ใน Friends of Pop Mart
อ Friends of sorry sorry
แต่หนูอะไปสายจริงๆอะเขาให้ไปตั้งแต่เย็นแล้ว แต่หนูอะไปถึงสองทุ่มเลย
โอเค
ประมาณทุ่มหนึ่ง
ใช่ค่ะ ดีใจมากได้เจอแม่ชม
เออ
เป็นคนสวยเนาะสามีรักเนาะ
เหมือนกันก็สามีรักเหมือนกัน
ไม่แล้วเมื่อกี้บอกว่าอะไรให้ซื้ออะไรนี่มึงพูดเหมือนในคลิปเลยนะ อันนี้ซื้อเลย อันนี้ซื้อเลยอันนี้ซื้อเลย
ใช่
กูบอกซื้อไปเถอะเนี่ย
แม่ดูคลิปหนูใช่ไหม
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
แล้วพลอยแล้วพลอยชงอีกทีใช่ไหม
คือต้องชงอยู่แล้ว
N O introduce introduce
เอ
เอาอีกทีขอบคุณมากเลย
ค่ะ
อ introduce หนึ่งใน
ค่ะ วันนี้มาช้อปปิ้ง
วันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนนะคะ
เค
ได้ค่ะสั่งสั่งส่งให้หนูตลอด หนูมีแล้วตัวนี้แต่นี่ซื้อให้
อ่าคุณแมรี่เขาจัดการให้ตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ ส่งให้ตลอดเลย
เขาเป็นหนึ่งใน friend
อ๋อ เป็น friend เป็น muse ของแบรนด์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ของแบรนด์ PS ด้วยนี่ก็แบรนด์ PS เป็นมิว
ทุกเป็นหมดเลย
เออ
ยินดีมาก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนนะคะวันนี้